เรามีคาถาต่ออายุมาให้
โอ้ อาว่ามาพี่
อ่า วันนี้เรามีเรื่องราวของคาถาที่บอกเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มากเรียกว่าคาถาต่ออายุ
อืม ครับ
เออเราก็ไม่อยากตายเนาะใช่ไหม
เออ
เราจะมีคาถาป้องกันความตายได้ยังไงบ้าง
เออเฮ้
โอเคไหม ก่อนที่จะป้องกันความตายเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าความตายคืออะไรใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้บอกก่อนว่าคาถาเนี่ยมันสั้นๆมากมันมีนิดเดียวเอง
อ่าฮะ
อ่ะวิธีการป้องกันความตายเนี่ยมีความมีอยู่สองรูปแบบ
ครับ
หนึ่งก็คือว่าความตายที่ตายตามอายุไข อ่าเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
เอ่ออุบัติเหตุนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
อือฮึ
ถูกปะ
ครับ
ไม่ว่าจะตายในรูปแบบไหนก็ตามก็คือตายตามอายุไขก็คือหมดอายุ
อืม
โอเคไหมอ่าแบบที่สองก็คือความตายโดย ไม่มีความตายโดยประการทั้งปวงคือไม่ตายอีกแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะมันฟัง
ตายแล้วศูนย์ไหมพี่
ไม่รู้อะไรอย่างนี้ก่อนเอาอย่างนี้ก่อนว่าเราจะไม่มีความตายโดยประการทั้งปวง
อ่า อืม
ให้มันดูดีเนาะ
ครับ
น่าจะเลือกแบบที่สองมั้ง
เออ
ถูกไหม
ถูกสิ
เพราะแบบแรกเนี่ยก็คือ ก็ทุกคนมันตายใช่ไหมมันก็ตายตามอายุไขอะไรเงี้ยไม่ว่าจะ
ตามอายุขัย
ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีไม่มีใครตั้งใจอยากตายหรอก
ครับ อืม
เออจะอุบัติเหตุเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นโควิดเอ่ออายุมากเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นอะไรก็ตามก็คือการตายโดยอายุไขคือหมดสิ้นอายุณณณตอนนั้น
อืม ครับ
แต่อีกอันหนึ่งคือตายแบบ ไม่ตายอีกแล้วอ่ะคือตายหมดแล้วอ่ะ
อืม
โอเคไหม
ครับ
อืม สองอย่างนะฟังดีแบบแรกก็คือบอกว่าตามอายุไขแบบที่สองก็คือว่าไม่ตายอีกแล้วตายแบบไม่ตายอีกแล้วเนาะ
ครับ อืม
สิ่งที่จะทำให้ความตายเนี่ย มันหมดไปมันจบไปหรือมันดีขึ้นหรือไม่ตายเนี่ยเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า
อืม
ยังไม่บอกว่าเป็นคำว่าอะไรแล้วกันมันจะต้องมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งมามาจับแล้วเราก็จะเข้าใจว่าความตายคืออะไร
ครับ
เนาะหนึ่งก็คือว่า เราจะต้องป้องกันความตายด้วยธรรมะไม่ฟังดูแบบอะไรคือตายป้องกันความตายด้วยธรรมะเออ
มันเออทำไมต้องด้วยธรรมะด้วยอ่ะเออ
ธรรมะแปลว่า ธรรมชาติธรรมะ
อืม
แปลว่าธรรมชาติธรรมชาติของเราก็คือเราจะมีหน้าที่ในรูปแบบต่างๆถูกไหม
อืม ท่านพุทธทาสจะย้ำเรื่องหน้าที่อืม
เออธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ
อืม
หน้าที่อะไรบ้างอะเราหน้าที่เป็นลูกหน้าที่เป็นแม่หน้าที่เป็น
อ่า พลเมืองที่ดี
เอออะไรก็ว่าไปใช่ไหม
เออ ถูก
หน้าที่ของเรามันก็จะมีหลากหลายกันไปเราก็ต้องถามตัวเองว่าถ้าปกติถ้าปกติแล้วเนี่ยเราทำตัวให้เหมาะสมตามหน้าที่ของเราเนี่ย
ครับ
นึกออกปะ เราก็จะป้องกันความตายได้อะไรมั่งเช่น
อืม
เราหิว
อืม
หน้าที่ของเราคือ
กิน
กิน
ครับ
ฟังดูง่ายไหม เออถ้าเราไม่ทำตามหน้าที่เช่น หิวแล้วไม่กินตายไหม ฟังดีเดี๋ยวมันดูแบบพูดแหละว่า
หิว
เวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตปกติเนี่ยเราหิวแล้วก็หุงหาอาหารถูกไหม
ครับ
นี่คือทำตามหน้าที่ถูกไหม
อืม
ถูกปะ
ถูก
เราคิดว่าเราต้องหาอาหารมาเพื่อมาเลี้ยงชีวิตเราก็ต้องทำมาหากินถูกปะ เราก็ต้องทำงานถูกไหม
ถูกครับ
นั่นคือทำตามหน้าที่
อืม
เราไม่ทำงานได้ไหม
เอ้ยก็ไม่ถือว่าทำตามหน้าที่ดิ
เออเราไม่ทำก็ได้เพราะนั้นเราไม่ได้ทำตามหน้าที่ตายไหม
เออ เออ เออ
เราตายไง
ถูก
เพราะนั้นการที่เราจะออกจากกองทุกข์และเอาชนะมันได้ก็คือทำให้ถูกกฎตามธรรมชาติ
ทำตามหน้าที่ เออ
ง่วงก็นอนนี่คือกฎตามธรรมชาติถูกไหม
เออ ใช่ครับ
กฎธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้างฟังดูแบบ เบสิกมากเลยใช่ไหม แต่เบสิกมากๆเนี่ยมันมีแปดอย่างนะ
อืม
เออมันคือมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ
อืม
เออคุณมีความคิดที่ถูกต้อง
อ่า
แม้ไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายเกินไปไม่ไหวอะไรที่มันไร้สาระอย่างเงี้ย
เออ
เออก็คือทำทำสัมมาทิฏฐิให้ถูกต้องคิดในสิ่งที่ถูกต้องโยนิโสมนสิการ
ครับ อ่า
ใช่ไหมคิดแก้ปัญหาอย่างมีเหตุมีผลมีเหตุมีปัจจัย
ครับ
ก็ว่ากันไปเช่นอะไรมั่ง
อืม
เวลาเราป่วยอยู่นะ ป่วยอยู่สมมติบอกว่าเราเป็น โรคหัวใจ
ครับ
ไปนอนอยู่โรงพยาบาล
อืม
ปัญหาของเราคือโรคหัวใจถูกป่ะ
ถูก
เราก็ต้องคิดว่าณตอนนี้เราเป็นโรคหัวใจเนาะจะต้องรักษายังไงถูกป่ะ
อืมอืม
เออคุณหมอบอกให้กินยายังไงให้ทำไงก็ทำถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่า
ทำตามหน้าที่เออ
ทำตามธรรมชาติถูกไหมทำตามหน้าที่ไม่แปลกอีกคนนึงเป็นโรคหัวใจเหมือนกัน
เออ เออ
ไปนอนอยู่แล้วก็แบบว่าโอ้ยตายแล้วหุ้นก็ตกแทนที่เราจะได้ไปทำนู่นจะได้ไปไปขายตอนนี้ไปเอาตัวตัวอะไรเนี่ย
เออ เออ
เมื่อไหร่จะหายอีกที
ไม่โฟกัสที่อืม
นี่เขาเรียกว่าไม่ทำตามธรรมชาติใช่ไหมเพราะธรรมชาติมันบอกว่าเราเป็นโรคหัวใจอยู่เราเจ็บไข้ได้ปวดเราก็ต้องรักษา
ใช่ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นโมนั่งคิดว่าอะไรต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ถูกเรากำลังเอ่อหิวอยู่อย่างเงี้ย
อืม
กำลังแบบว่าต้องการอาหารมาเลี้ยงหรือว่าเอ่อคุณพ่อคุณแม่ต้องการข้าวสารต้องการไม่ใช่โทษต้องการอาหารมาเลี้ยงให้เอ่อร่างกายอยู่ได้
อือฮึ ครับ
พี่เต่าอาจจะคิดว่าเออวันนี้จะออกไปเดทกับผู้หญิงคนไหนดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ชีวิต
โอ้หิวก็หิว
น่าอิจฉาเนาะ
แต่ว่าเอ้ยทำปัญหาคือว่าพ่อกับแม่หิวอย่างเงี้ยแต่แทนที่จะไปหาอาหารให้พ่อกับแม่กินอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ เออ
แบบว่าจะไปดินเนอร์กับสาวที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ยอิจฉา
เอออันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ทำตามธรรมชาติ
ไม่เออถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม เออความเห็นไม่ถูกความคิดตรงไม่ถูกมันก็จะลามไปเรื่อยจนถึงอาชีพเราก็ทำไม่ถูก
อืม
เพราะเราก็จะคิดว่าอาชีพที่เราทำเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันได้มาซึ่งเงินโดยไม่สนใจวิธีการ
อืม
จะโกงอะไรก็ได้ซื้อของเถื่อนก็ได้อะไรก็ได้เพื่อให้ได้เอาตังค์มาเลี้ยงสาวอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม
นี่คือไม่ทำตามหน้าที่ก็คือผิดธรรมชาติ
ครับ
มันถ้าเราทำตามธรรมชาติแล้วความตายเราก็จะเป็นความตายแบบธรรมชาติ
อืม
ถูกไหม งงไหม
ถูกถ้าหลักการอย่างนี้ถูกถ้ามันถูกตั้งแต่ตอนที่คิดมันก็ต้องถูกตอนปลายแล้ว
อืม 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 อ่าอ่าอันอันนี้อันนี้ไม่งงใช่ไหมนี่คือความตายโดยธรรมชาติโดยการใช้ธรรมะหรือหน้าที่ไปใส่
อ่า ครับ อืม
นะว่าหน้าทำถูกตามหน้าที่ทำถูกตามธรรมะแล้วเนี่ย
อืม
เออความตายเนี่ยเราก็จะป้องกันความตาย
อืม
ได้ก็คือเป็นไปตามอายุเป็นปกติ
อันนี้เส้นทางของอริยมรรค
ใช่เป็นปกติแบบที่สองก็คือแบบไม่ตายอีกแล้วเพราะรู้สึกว่าความตายเป็นทุกข์ใช่ปะ
ครับ อืม
เดี๋ยวก็ต้องตายอะไรวะต้องพัดพรากอีกแล้วโอ้ยมันต้องสูญเสีย อีกอันหนึ่งก็คือว่าพอกันทีไม่เอาละ
อ่า
เขาเรียกว่านิพพาน
อือฮึ
นิพพานแปลว่าเย็น
เย็น
แค่นั้นเลย เออก็มีหนทางแห่งการนิพพานเนาะก็คือว่าไม่เอาอีกแล้วเราจะไม่มาเกิดไม่เกิดแล้วไม่ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูโอเค
อืม อืม ครับ
ถูกไหมอืม
ครับผม
วันนี้เนี่ย พี่โป้งจะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
พี่พร้อมยัง
อ่ะมามา
อ่าก็คือมีคาถาเนี่ยว่าไงบ้าง
คาถาบอกว่าอัตถิอุณหิสะวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร
ขออีกที
นะครับอัตถิอุณหิสะวิชโย
อืม
ธัมโมโลเกอนุตตโร
อืม
นะครับซึ่งแปลว่าธรรมซึ่งเป็นเหมือนผ้าประเจียดนั้นมีอยู่ในโลกนี้
ไอ้ยะ
อ่าก็คือมันสามารถป้องกัน
รู้จักภาพประเจียดป่ะ
จำไอ้ดูหนังเรื่องนั้นปะหรือไอ้หนังไทยชื่ออะไรนะอ่าบางระจันนะ มีผ้าประเจียดของของอ่าทหาร ที่พระอาจารย์ท่าน
พยันพยันนะ
เออพยันเอาพยันเอา
เออบางทีก็จะไปผูกนี่ผูกนี่
เอาง่ายๆ ไม่ได้ดู
เพื่อแบบว่า เราแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮึกเหิม
ฮึกเหิม เออ
เออนั่นแหละเพราะนั้นเขาก็เลยเปรียบเทียบอีกทีนึงว่าอะไรนะ
เออ ก็เหมือนผ้าประเจียดเนี่ยสามารถที่จะป้องกันพยานอันตรายสามารถให้ชนะความตายได้
แล้วความตายได้
เออ
เออเพราะนั้น ผ้าประเจียดที่ว่าเนี่ย
มันเป็นกุศโลบาย
เออผ้าประเจียดที่ว่าที่บอกป้องกันความตายได้เนี่ยก็คือมีสองอย่างนี่แหละ
อ่า อ่า
หนึ่งในความหมายคือนิพพานสองก็คือทางการทำเอ่อมรรคมีองค์แปด
นิพพาน ครับ
ทำทางก็คือทำตามหน้าที่ของตัวเองให้มันถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด
ไปให้ถูกทาง
ใช่มันก็จะตายก็ตายอยู่ดีนะ
อือฮึ ครับ แต่ตายยังไงล่ะ
เออฮะคืออีกทีไม่งงใช่ป่ะเรื่องการทำตามหน้าที่แล้วเป็นโควิดเราหายใจไม่ออกก็คือการแก้ของเราก็คือว่าเราแก้ตามหน้าที่
ครับ อืม
ทำให้หายใจออกเนาะออกซิเจนมาใส่ทานยามีวินัยอย่างเงี้ยก็ว่านไป
อืม
ไม่ใช่บอกว่า ด่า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 
อืม
ด่าไม่หายนะ
ไม่หาย
ถูกไหม
ถูก
เออ
คือมีคนประพวกอ่าจำพวกนี้เยอะเหมือนกัน ที่ไม่ยอมรับ
ก็ไม่รู้เนี่ย เพราะนั้นเราทำตามหน้าที่ของเราก่อน
อ่า
อ่าหน้าที่ใครหน้าที่มัน
อ่า
หน้าที่คนที่จัดสรรยาคนที่จัดสรรวัคซีนก็หน้าที่เขาเขาก็ต้องทำให้ดี
ของเขา ถูก
ถูกไหมถ้าทำไม่ดีก็คือเขาก็ไม่ทำตามหน้าที่
ถูกครับ อ่า
เขาก็ตายตั้งแต่ตอนนั้นละ
อ่า
ถูกไหมความตายมันอยู่ตรงนั้นเอง
อ่าอ่า อ่า
นะอย่าให้มีคำคำหนึ่งที่โผล่มาในโลก ว่ารู้งี้
รู้งี้
เออ
เออ
ถ้ารู้งี้แสดงว่าไอ้ที่เราทำมาเนี่ย ถ้ารู้งี้ไม่ทำดีกว่าอย่างเงี้ย
มัน ใช่ครับมาเสียใจตอนเนี้ย
หรือรู้งี้จะทำอย่างเงี้ยเออ ถ้าเราทำปัจจุบันให้มันดีนะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี
อ่า
ตามมรรคมีองค์แปดแล้วเราจะไม่มีคำว่ารู้งี้
อ่าฮะ
คิดว่าก็ฉันทำณวินาทีนั้นดีแล้ว ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็รู้สึกว่าณตอนนั้นเราดูแลดีที่สุดแล้ว ตามอัตภาพที่เราทำได้
อืม
เราจะไม่รู้สึกเสียใจ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลเลยจริงๆกว้างๆเรารู้สึก
เรามาย้อนย้อนคิดอีกว่า
ใช่รู้สึกว่าโอ้ยรู้งี้ดูแลดีกว่าอย่างเงี้ย
เออ อืมจริงๆไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่เนาะ เออใช่ไหม
ครับ
หลายอย่างคือของพวกเนี้ยเวลาพูดถึงความตายความพลัดพรากเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่สนใจอ่ะมันก็จะเป็นอวิชชาอย่างหนึ่งเนาะเคยเห็นไหมคนที่ไม่สนใจธรรมะเลยอ่ะแล้วเวลามีคนมาพูดเรื่องธรรมะ
ไม่เข้าหู
มีคนเอาหนังสือธรรมะมาให้
ไม่ยื่นไปก็ไม่สนใจ
เวลาจะตายหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยอย่ามาพูดเรื่องความตายนะเคยเห็นไหม
เออเออ
เออคนโบราณก็บอกอย่ามาพูดเรื่องความตายในบ้านเนี่ย
เออ มันเป็น
พูดจาไม่ดี
มันเป็นของไม่ใช่มงคลอะ
นะ
เออ
พอคิดอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยประมาท
อ่า
อันนี้คืออวิชชาคือไม่รู้จริง
ครับ
พอเราบางทีพูดถึงความตายโกรธเงี้ย
อืม
หรือคิดว่ามาแช่งอย่างเงี้ย
อืม
คนเอาหนังสือธรรมะมาให้ตอนกระป่วยอย่างเงี้ยเฮ้ยแช่งเหรอวะคิดว่าจะตายเหรออย่างเงี้ย
อืม
เออไอ้นี่อวิชชานะคือแบบ คิดว่าความตายมันอยู่ไกลไงคือไม่เข้าใจธรรมชาติ
อืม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 
เพราะนั้นเนี่ยเขาตายตั้งแต่ตอนที่เขาคิดอย่างนั้นละ ตายคือศูนย์นะ
เพราะไม่มีสัมไม่มีสัมมาทิฏฐิ
เออเพราะนั้นเขาศูนย์ตั้งแต่ตรงนั้นละ
ครับข้อแรกไม่ผ่านแล้วพี่
คือชีวิต ใช่เพราะนั้นเขาก็จะเป็นทุกข์ตั้งแต่ทุกข์ในเบื้องต้นทุกข์ในเบื้องกลางแล้วทุกข์ในเบื้องปลายแน่นอนไม่ว่าเขาทำอะไรเขาก็ทุกข์แน่นอน
อ่า ครับ อ่า แค่คิดแค่นี้ก็เบื้องต้นเบื้องปลายแล้วสุดท้ายจบเลย
อืม
ชีวิตจบเลยแค่สัมมาทิฏฐิไม่ได้
ใช่เพราะจริงๆแล้วอ่ะฟังดูมันดู simple มากเลยนะเพราะจริงๆแล้วเรื่องความตายมันเป็นเรื่องที่
ครับ
simple เป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
ที่ทุกคนต้องเจอแน่นอน
อืม
เนาะอันนี้คือเรื่องธรรมชาติจริงๆเพราะฉะนั้น
อืม
ฟังดู simple ขนาดไหนก็ตามชีวิตมันจริงๆมัน simple แค่นั้นแหละ
อืม
เออถ้าใครฟังแล้วเข้าใจเนี่ยรู้ว่าเออเราจะเข้าใจแล้วว่าความพลัดพรากคืออะไร
เออ
เนาะเราต้องจัดการกับมันยังไงแล้วอยากตายแบบไหนอ่ะเออ
เออ
อ่ะมันจริงๆความตายมันก็มีแค่นี้แหละความตายโดยอายุไขก็คือจบอายุ
เออ
ตั้งใจไม่ตั้งใจพร้อมไม่พร้อมเวลาใช่ไม่ใช่ก็ตายก็คือตายอ่ะ
อ่า
ไกลกันหนึ่งคือตายคือจบแล้วไม่เอาแล้วฉันจะไม่วนเวียนกลับมาในโลกแห่งความตายอีกแล้ว
อันนี้โอเคเลยเออ
ก็คือนิพพาน
ครับ
เนาะก็เลือกเอาว่าอยากตายแบบไหนอยากตายดีอยากตายไม่ดียังไงมันก็ตายอ่ะเออ
ครับ อืมอืมอืม
เนาะ
ก็มีมันมีชาดกที่ที่พี่บอกอะเนาะ
อ่า อ่าว่า
ว่ามันมีเทพบุตรคนหนึ่งที่แบบว่าเกิดอยู่ในตระกูล
เทพบุตรโป้ง
ไม่ใช่เกิดในตระกูลที่แบบว่าเป็นเศรษฐี
อ่า อ่า
อ่าในเมืองที่ใหญ่ที่สุดละ
อ่า
อ่ากรุงพาราณสีนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ่าอ่า
ก็ เขาเกิดในตระกูลนั้นแล้วก็พ่อของเขาเนี่ย
อืม
ก็ทำอ่าอาชีพค้าขาย
อืม
อ่าที่โด่งดังในพระนครเลย
อืม
นะครับแล้วก็ ภรรยาเขาตาย
อืม
อ่าภรรยาเขาตายเขาก็เสียใจ
อืม
พอต่อมาพ่อเขาตายอีก
อืม
พ่อของอ่าของบุตรคนเนี้ยเทพบุตรคนเนี้ย
อ่า อ่า
ก็ตายอีก
อ่า
พ่อของพระเทพบุตรเนี้ยก็ร้องห่มร้องไห้ตั้งแต่วันที่ภรรยาตายยันไอ้เผากระดูก
อ่า อ่า
ไอ้พ่อของตัวเองอ่ะ
อ่า
ก็ยังร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตลอดเวลา
แล้ว
เขาก็ คือเมื่อเผากระดูกเสร็จใช่ไหมครับพี่เมื่อมี สร้างสถูปเสร็จนะเขาก็ยังจะเอาอะไรไปกราบไหว้เอาขนมเอา
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรเอาเครื่องเครื่องที่พ่อชอบอ่ะ
ไปเซ่นไหว้อ่ะ
ไปเส้นไหว้อ่ะชอบอะไรก็ไปนู่น
เขาพ่อชอบกินยังไงก็เอานะไปไหว้อ่า
ไปนั่งทุกวันไม่ทำงานเลยไม่ค้าขายเลย
อ่า อ่า อ่า
ลูกก็ดูตลอดเวลานะ
อ่า
ลูกอ่ะคือเทพบุตรคนนี้ดูตลอดเวลาว่าพ่อทำไมต้องเป็นคนอย่างนี้ด้วยทำไมต้องฟูมไฟข้ามควรอย่างนี้ด้วยเหมือนคนขาดสติ
อ่า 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 อ่า
อ่าลูกก็เลยหาอุบายคราวนี้
อ่า
อุบายก็คือพอดีลูกไปเจอวัว
อืม
ตกลงในสระตาย
อืม
เออก็เลยออกอุบายประมาณแบบว่า ทำเป็นเหมือนพ่อ
อืม
ก็เซ่นไหว้เอาหญ้าอ่อนเอ้ยทำไมเจ้าไม่ลุกขึ้นทำไม
อืม อืม
ร้องห่มร้องไห้จนชาวเมืองเขารู้กันหมดว่า
อ่า อ่า
กุมารคนนี้เสียสติหรือเปล่า
อ่า เอออยู่ดีไปไหว้แบบวัวที่ตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ ใช่เสียสติหรือเปล่าก็เลย ญาติของของพ่อเนี่ยก็เลยไปเล่าให้พ่อฟังว่า
อ่า ให้พ่อฟัง
ลูกคุณเนี่ยเสียสติหรือเปล่า
อ่า
เขาก็เลยมาดู
อ่า
มาดูเสร็จปุ๊บ เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนเป็นเหมือนเราตอนนี้จังเลยอ่ะ
เออ
ที่ที่เป็นเซ่นไหว้พ่อตัวเองทุกวันอ่ะ
อ่า
อ่าไม่พ่อก็ไม่เคยมาทาน
อ่า อ่า
เห็นสักทีใช่ไหมครับ
อืม อืมไม่เคยมากินหัวหมูที่ไหว้สักที
เขาก็เลยได้สติ ใช่ไม่ได้สติเลย
เออก็เลยเฮ้ย
นึกได้ตึ้งคิดได้เอ้ย
ฉุกคิดขึ้นมาได้ เฮ้ย เราไม่ต่างอะไรกับการเอาหญ้าอ่อนมาไหว้
ถูกครับ
โคตายแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
เออก็เลยสตันขึ้นมานิดนึง
คือพ่อก็เลยขอบคุณลูก
คุณลูกอ่า
อ่าที่ลูกนะให้ให้สติกลับคืนมา
อ่า
เพราะว่าการทำอย่างเงี้ยเหมือนคนขาดสติ
อืม
อ่า
อืม
ก็เลย มันเรื่องราวต่อไปมันก็เขาเรียกว่าพอได้สติปุ๊บคนที่ได้โสดาบันบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็คือลูก
อ่า
แต่พ่อเป็นเศรษฐีที่อ่าเป็นกุฎุมพีในเมืองพาราณสีแต่ลูกเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า
อ่า โอเค
องค์ถัดไป
โอเคอ่ะว่ากันไปมีอีกเรื่องนี่
อ่า นั้น
ที่มาของไอ้คาถาบทเนี้ยแหละ
เออ
เออคาถาการตายเนี่ยที่ว่าพี่ไปดูเหรอดูเนี่ยที่เทวดา
อ่าดูเลย
เอออ่ะเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมีเทวดาคนหนึ่งเนี่ยคือเทวดาเนี่ยจะบอกว่ามีอายุมากกว่าคนใช่ป่ะเคยได้ยินใช่ไหมว่าเขาอยู่เป็นหมื่นปีพันปีอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะเทวดาก็จะมีแสงส่องสว่างมีแต่ความสุขอะไรเงี้ยนะ
เออ เออ อ๋อผมเข้าใจแล้วเออ
มันมีเทวดาอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ครับ
รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่า
เออ
เฮ้ยตายแล้วกำลังจะสิ้นอายุไข อ่ะเทวดาคนนี้ก็เดือดเดือดร้อนเดือดร้อนใจแล้วว่าเอ้ยทำไงเพราะว่า
เออ
อีกไม่นานเขากำลังจะสิ้นสุดอายุไขของการเป็นเทวดา
เออ
อันนี้คือชาดกนะนิทาน
สิ้นอายุเออ
เออสิ้นอายุไขของความเป็นเทวดาก็คือจะตายว่ากันเถอะ
เออ เออ
พอตายแล้วเขารู้ตัวเลยว่าตายแล้วเราจะต้องไปตกนรกอีกกี่ร้อยชาติไม่รู้
เป็นพันปีนุ่น
เป็นห้าร้อยปีพันปีไปไปตกนรกเสร็จแล้วจะมาเกิดก็จะเกิดเป็นคนพิการอีกตั้งกี่โอ้โห
เออ ตาหูหนวกตาบอดเออ
ตายแล้วแบบเฮ้ยมันเห็นเห็นอยู่ตรงหน้าเพราะเขาเป็นเทวดานะอย่าลืม
เออเออเออ
แล้วก็ตายแล้วทำไงดีวะรู้สึกแย่มากๆเลย
<coughs>
ไปไปร้องถึงพระพระอินทร์พระนู่นพระนี่อะไรเงี้ย
พระอินทร์ เออ ครับ
พระอินทร์บอกว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไง
เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้
ให้ไปคุยกับพระพุทธเจ้า
ใช่
อันนี้คือชาดกนะเน้น
อ่าในชาดกนะครับ
นิทานนะ
อ่า
เทวดาก็เลยไปคุยกับพระพุทธเจ้า
เออ
โอ้โหไปด้วยความเศร้าหมองแล้วก็เล่าให้ฟังว่าจะทำอย่างเงี้ย
ครับ พระเจ้าก็เลยบอกว่า
บอกว่า
เขาอ่ะ สร้างกรรมมาก่อน คือเป็นคนที่ดุร้ายทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ดูด่าพ่อด่าแม่ เออมันก็เลยทำให้กรรมเก่าเขาอ่ะส่งผลทำให้อายุขัยเขา ไปไว อ่าพระเจ้าก็เลย
อันนี้อันนี้คือเรื่องเล่นกับเรื่องกรรมซึ่งเราไม่ได้สนใจ
ครับเออเราไม่สนใจ
ประเด็นคือพระพุทธเจ้าบอกอยากได้คาถาไหมล่ะ
เออ
เอออยากได้คาถาที่ทำให้ไม่ต้องตาย
เออ
ให้ยังเป็นเทวดาต่อไป
ครับผม
พระพุทธเจ้าก็เลยพูดคาถาตะเกียแหละว่า
เอออัตถิอุณหิสะวิชโย
อืม
อ่านัตถิโลเกอนุตตโร
อ่า
ครับผม
แล้วบอกให้ไปท่องบทเนี้ยบ่อยๆทั้งวี่ทั้งวัน
เออ
ท่องเขาว่าท่องของพระพุทธเจ้าคือให้ไปพิจารณา
ครับ
คือไปให้พิจารณาเรื่องนี้คำนี้แปลว่าอะไรอีกทีดิ
ก็ เราจะชนะอ่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็ชนะความตายได้ด้วย
ด้วย
ผ้าเขาเรียกอะไรเจียกนะ
ผ้าประเจียด
ผ้าประเจียด
เออซึ่งเมื่อกี้
นะครับ
ก็วนกลับไปว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกให้เทวดาตนนั้นน่ะคนนั้นน่ะฟังก็คือบอกว่า
อืม อืม
ความตายมีสองประเภทนะความตายโดยอายุขัยกับความตายโดยนิพพาน
อืม อืม
นะให้พิจารณาดูว่าความตายโดยอายุขัยหรือตายยังไงก็ตามอยากตายดีตาย
อืม
ตายไม่ดีให้พิจารณาว่าเราอยู่ในหนทางความตายที่ถูกต้องหรือเปล่าคือทำตามหน้าที่ของตัวเองได้ถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหมการปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองเรามีหน้าที่เป็นเทวดาเทวดาต้องทำอะไรบ้าง
อืม อืม
คิดถึงคุณงามความดีเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตความทุกข์คืออะไรสาเหตุของมันคืออะไรทำให้มันหมดทุกข์ยังไงแล้ววิธีการของมันคืออะไรก็คือบอกให้เทวดาทำตามมรรคมีองค์แปด
อืม อืม
ให้มีความเห็นที่ถูกต้องความคิดที่ถูกต้อง
อืม
เนาะใจที่มันถูกต้องนะประกอบทำนาทำตามหน้าที่ที่ถูกต้อง
ครับ
พอใจมันถูกต้องสติที่ถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องปัญญาที่ถูกต้องก็เกิด ใช่ไหมให้พิจารณาแค่นี้ว่าอ่ามันมีความตายแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นคุณทำตามวิถีทางเนี่ยตามหน้าที่ถูกต้องความตายก็จะถูกต้อง
อืม อืม
แค่นั้นไม่พอบอกว่ามันก็มีความตายอย่างนึงคือความไม่ตายอีกแล้ว
อืม
ความตายที่วิเศษอย่างนึงคือความตายที่ไม่ตายอีกแล้ว
คือนิพพาน
ก็คือนิพพานนั่นเอง
อืม
มาอธิบายให้ฟังแล้วก็เทวดาก็ไปพิจารณาเรื่องแค่นี้เองเรื่องธรรมดา พิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา
คือเขาบริกรรมอยู่ตลอดเวลา
ใช่ความพลัดพรากเป็นเรื่องปกติความพลัดพรากอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้วความพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะไม่มีสิ่งไหนไม่ไม่พลัดพรากแล้วก็ความพลัดพรากอาจจะเกิดขึ้นทุกวินาทีทุกวินาทีทุกลมหายใจแม้กระทั่งเทวดาก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามก็ไม่รู้เสร็จแล้วถ้าเราเข้าใจว่าสัจธรรมของชีวิตคืออะไร
อืม อ่า ครับ
ความพลัดพรากหรือความตายก็จะไม่มีอีกแล้ว
อืม
พอเทวดาคิดทบทวนอย่างเงี้ยใจมันเกิดความโล่งโปร่งสบายเกิดบุญบารมีเนาะกลายเป็นว่าเทวดากลับมีแสงสว่างสดใสที่ออร่า
อืม อืม
กลับขึ้นมาอีกครั้ง
ครับ
แล้วในชาดกในนิทานเรื่องนี้ก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเทวดาก็ ปิ๊งอ่ะ
ใช่
เกิดอาการปิ๊งแวบแล้วก็มีใจที่เป็นกุศล
ครับ
ปรากฏว่าอายุก็ต่อได้อายุเทวดาก็ต่อได้
ต่อได้ เออ
จนกระทั่งได้ไปถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็จะไป ลงไปจุติใน
สุด
ของท่าน
อืม
คือไอ้เรื่องกรรมทั้งหลายแหล่นั่นก็
เราไม่ต้อง
ก็ว่ากันไป
เออ
วันนี้
คือมันมันสามารถต่ออายุด้วยคุณงามความดี
ใช่เพราะฉะนั้นคาถาต่ออายุก็คือเข้าใจว่าอายุคืออะไร
อ่า ไม่ใช่ว่าพุทธองค์ทรงให้ให้อ่าเทวดาคนนี้ไปสวดก็จริงบริกรรมคาถาทุกวันทุกวัน
อืม
ไม่ใช่สักแต่สวดนะครับแต่เทวดาคนนี้เขา
อืม เข้าใจ
สวดแล้วเขาเข้าใจไง
อืม
ว่าบทสวดนี้มันคืออะไร
อืม
พอเขาเข้าใจปุ๊บมันทำให้คนที่แบบว่าหน้าดำหรือไม่มีราศีเลยเนี่ยกลับคืนมามีราศีมีอายุที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ว่าคนที่จะมีอายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นก็ต้องประกอบด้วยศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาด้วยแล้วก็อริยมรรคที่พี่บีบอก
อืม อืม อ่านะ
นะครับ
เบสิกก็คือจริงแค่นี้แหละว่าให้เราพิจารณาตามตามความเป็นจริงอะว่าความเป็นจริงความตายคืออะไร
อืม ครับ อืม
ถ้าเราอยากไม่ตายเราต้องทำยังไง
ครับ
เนาะตายแบบไหนเลือกเอาตายแบบถูกต้องตายตามแบบอายุไข
อืม อืม
ให้พิจารณาตามความเป็นจริงเราก็จะสงบสุขเนาะ
ครับ
เพราะทุกคนจะต้องเผชิญกับความตายเป็นเรื่องธรรมดา
ถูกต้อง
ถูกไหมหรือว่าจะอยากไม่อยากตายอีกแล้ว
ครับ
ก็ลองดูมันก็มีวิธีการที่ไม่ต้องตายอีกแล้วเพราะรู้ว่ามันก็เป็นทุกข์แน่นอน
อืม ใช่ครับ
เนาะ นะสุดท้ายแล้วก็อยากให้เข้าใจว่าถ้าไม่มีตัวเราใช่ป่ะ
อือฮึ
ไม่มีตัวไม่มีตนอยู่แล้วแล้วจะเอาใครที่ไหนมาตาย
อืม ใช่ครับถูกต้องครับ
เห็นไหม อ่ะพี่
อืม
จบเท่ๆ
ก็ก็มีพุทธศาสนสุภาษิตนะครับมาฝากทุกท่านนะครับก็มีอยู่ว่านะมิยะนะมิมานังธรรมะ ธรรมันเวติกิจจังนะครับแปลว่าแปลว่านะครับผมเมื่อตายทรัพย์สักนิดก็ติดตามไปไม่ได้
อืม
นะครับก็อยากจะเป็น ข้อคิดสติใจสะกิดใจให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าเราอยู่กับโลกที่มันวุ่นวายนะครับเราจะใช้สติสมาธิของเรายังไงให้อยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาท
อ่า อ่า โอเคทรัพย์อย่างเดียวที่เอากลับติดตัวไปได้ทุกที่เลยมีมีมีเขาเรียกว่าอริยทรัพย์
นะครับ ไปไม่ได้มีแต่คุณงามความดี อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน
อ่า อ่าก็คือทรัพย์อันประเสริฐที่จะเกิดจากใจอันประเสริฐ
ครับผม อันประเสริฐ ใช่ครับ
ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่มีความพลัดพรากเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาเห็นว่าความแก่ความเจ็บความตาย
อืม เออ เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาอยู่กับมันให้ได้เพราะทุกคนต้องเผชิญใช้ชีวิตอย่างมีสามารถมีความสุขได้ใช่ไหมที่บอกเราสามารถมีความสุขได้เพื่อเราจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นดึงคนอื่นขึ้นมาได้อย่างถูกต้องแล้วก็อย่าโทษกรรมอย่าโทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช้ชีวิตอย่างมีสติ
อ่า ครับ อืมอืมอืม ครับ อือฮึ
อย่างทำแต่คุณงามความดีให้มีสัจธรรมของชีวิตแล้วความตายมันก็เป็นเรื่องของความตายไม่เกี่ยวกับเรา
อย่าไปโทษกรรมเก่าเลยผมว่าเราทำกรรมปัจจุบันให้ดีที่สุด